สวัสดีครับ ผมฟุก KOCOM THAILAND วันนี้จะมาแนะนำการติดตั้งสายสัญญาณ ของ intercom รุ่น KIC สามศูนย์แปด ซึ่งต่อได้มากสุดถึง แปด ตัว แต่วันนี้เราจะมาทดสอบให้ดูแค่ สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวลูก สอง สอง ตัวก็ KIC สามร้อย เอส สอง ตัว แล้วก็ KIC สามศูนย์แปด หนึ่ง ตัว แล้วก็อะแดปเตอร์ DC หกโวลต์ หนึ่ง ตัว มาแกะกล่องกันเลยครับ ก็จะได้ intercom พร้อมคู่มือครับ การเดินสาย ก็จะมี แปด ช่อง ข้างหลังก็ แปด ตัวลูก สามร้อย เอส แล้วก็อะแดปเตอร์ หกโวลต์ ขั้นตอนแรกก็ กลับหลังก่อนเลยครับ สายที่จะใช้ก็เป็นสายแลนเหมือนเดิมครับ สองคอ เดินไปแต่ละเครื่องใช้อย่างละสอง อยู่ที่เราจะกำหนดเลยว่าจะให้ตัวไหนเป็นตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สอง เข้ากาว ผมก็จะเอาตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่ง ใครครับ ก็กาว สีต้องตรงกันนะครับ สองเครื่อง ตัวที่สอง ก็จะใส่เป็นสีส้ม แล้วก็สายกาว ก็มาใส่กาวรวม ใส่กาวรวมที่ตัวแม่ เรียบร้อยครับ ก็ถ้ามีตัวลูกแปดตัวก็ต่ออย่างนี้ไปจนครบแปด ครับ แล้วก็ จะได้ประมาณนี้ อันนี้หนึ่งนี้สองเรามาเสียบอะแดปเตอร์กันครับ เสียบปุ๊บ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เป็นอันเรียบร้อยครับ สำหรับ ท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ที่แถบลิงก์ด้านล่างได้เลยครับสวัสดีครับ